สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่คมสันกลางโชคชัยนะครับ อันนี้ขออนุญาตให้พี่คมสันแนะนำแปลงนิดนึงครับ
ครับผมคมสันกลางโชคชัยครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทอง BK77 นะครับ สำหรับกลุ่มก็ตั้งอยู่เลขที่ 79 หมู่ 10 ตำบลหนองหัวช้างอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับผม กลุ่มจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2563 เริ่มแรกมีสมาชิก ร่วมกลุ่มอยู่ 8 ราย
ก่อนที่จะมาทำกล้วยหอมทองเนี่ยครับพี่คมสันเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ที่มีสวนยางพาราอยู่แล้ว พอดีสถานการณ์ช่วงนั้นสถานการณ์ราคายางพาราตกต่ำ ก็เลยลองเอากล้วยหอมทองเข้ามาเป็นอาชีพเสริมในตอนแรกครับ
อันนี้ขอถามได้ไหมครับว่ากล้วยที่เอามาปลูกนี่เป็นกล้วยพันธุ์อะไรครับ
ที่ปลูกเริ่มแรกนี่เป็นกล้วย หอมทองพันธุ์ปทุมพื้นเมืองทั่วไปนะครับพอดีช่วงปี 2564 ทางตลาดมีความต้องการว่าจะทำเป็นกล้วยส่งออกที่ประเทศญี่ปุ่นก็เลยปรับปรุงสายพันธุ์ มาใหม่ มี สายพันธุ์มาจากพันธุ์กอนมิเชลนะครับ แต่ว่าของเมืองกาญเราที่เป็นเนื้อเยื่อล็อตเดียวกันนี้จะเรียกพันธุ์หอมสุวรรณครับผม
เป็นพันธุ์หอมสุวรรณนะครับปลูกยากไหมครับปลูกกี่เดือนครับตั้งแต่ลงหน่อเลยฮะ
การปลูกกล้วยหอมทองนี่จะมีระยะเวลาจากเริ่มปลูกไปถึงระยะการเก็บเกี่ยวนี่จะใช้เวลาอยู่ ราวๆ9 เดือนครับผม
9 เดือนจะได้ผลผลิตล็อตแรกนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลังจากที่ได้รับผลผลิตครั้งแรกแล้วมาครั้งที่2นี่เป็นอีกกี่เดือนครับ
จะใช้ระยะเวลาอยู่6 เดือนครับผม
6 เดือนมีช่วงไหนที่ต้องดูแลประคบประหงมเป็นพิเศษไหมครับ
การปลูกกล้วยหอมทองนี่การดูแลรักษาก็คือการบริหารจัดการแปลงเราต้องทำให้แปลงให้สะอาดโล่งเตียนแล้วก็ระบบน้ำที่เพียงพอครับผม
ใช้น้ำเยอะไหมครับ
การดูแลรักษากล้วยหอมทอง เรื่องน้ำนี่จะเขาต้องการน้ำแบบชุ่มแต่ว่าไม่ต้องการถึงแฉะครับผม
ในประเทศกับต่างประเทศนี่ต่างกันยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้ตลาดเรามีอยู่2ตลาดคือตลาดภายในประเทศแล้วก็ตลาดต่างประเทศภายในประเทศนี่เป็นตลาดที่ ผ่าน โรงคัดแยกของวิสาหกิจชุมชนสารน้ำโขงที่อำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีจะแยกกล้วยจาก เป็นกล้วยภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ การส่งออกต่างประเทศนี่จะดูสีเนื้อที่ความแก่ไม่เกิน 80% อยู่ราวๆ 70-80% ภายในประเทศนี่ความแก่ของสีเนื้ออยู่ 80-90% ครับผม
ราคาของภายในประเทศนี่เป็นยังไงครับ
ทางตลาดผู้รับซื้อนี่ซื้อราคาภายในประเทศนี่กิโลกรัมละ16 บาท ราคาส่งออกนี่ราคา กิโลกรัมละ17 บาทครับผม
ขอเพิ่มเติมเรื่องส่งออกไปญี่ปุ่นอีกนิดนึงครับ ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขามีข้อจำกัดในการดูแลแปลงอย่างไรบ้างครับ
อ๋อเรื่องมาตรฐานการส่งออกญี่ปุ่นนะครับก็คือมีข้อห้ามก็คือห้ามใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยาฆ่ารานี่คือที่เป็นสารเคมีนี่ก็ห้ามให้ใช้เป็นพวกชีวภัณฑ์แทนครับผม 2ไม่ให้ห่อเครือใช้พลาสติกที่เป็นถุงพลาสติกห่อเครือที่เราเห็นทั่วไปเคยมีเคสที่ว่าไปตรวจเจอสารเขาเคลือบสาร ไล่แมลงหรือว่ายาฆ่าแมลงมากับถุงห่อกล้วยนี่แหละครับก็เลยมีข้อห้ามไม่ให้ห่อครับ3ไม่ให้ปลูก ปนกับในสวนทุเรียนเพราะว่าการใช้สารเคมีกับต้นทุเรียนมันอาจจะตกค้างในกล้วยหอมทองครับผมก็มีข้อยกเว้นอยู่ราวๆ 3-4 ข้อแค่นี้แหละครับ
ต้นทุนนี่เป็นยังไงบ้าง
การปลูกกล้วยหอมทอง ถ้าคิดต้นทุน ที่เราจะทำกล้วยหอมทองเชิงพาณิชย์หรือเพื่อการส่งออกจะมีการลงทุนไร่หนึ่งก็อยู่ราวๆ 25,000 บาทครับผม และเรื่อง รายได้ทีนี้รายได้จากการขายต่อไร่ก็จะอยู่ที่รายได้อยู่ที่ 64,000 บาท แล้วก็จะมีรายได้เสริมจากการขายหน่อ ด้วย เฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ประมาณไร่ละ 10,000 บาท จะมีรายได้รวมอยู่1ไร่ก็คิด 64,000 บวกกับ 10,000 ก็เป็น 74,000 บาทครับผมก็อยู่ราวๆประมาณนี้ครับผม
ถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อสนใจอยากจะร่วมกลุ่มต้องทำยังไงบ้างครับ
การรับสมาชิก ขั้นตอนที่1ก็คือท่านใดที่เป็นเกษตรกรให้ความสนใจก็จะมาติดต่อได้โดยตรงที่กลุ่มของเรา ขั้นตอนที่2กรรมการ ของกลุ่มจะไปตรวจดูแปลงขั้นตอนที่3ก็คือ การจัดอบรมให้สมาชิกที่ให้ความสนใจอบรมให้ความรู้ก่อนแล้วก็ ถึงให้ปลูก สมมติว่า ปลูกไปได้1 เดือน เราจะมีแผนที่ว่าเราทำรวมเป็นภาพรวมของกลุ่มก็คือ1ต้องขึ้นทะเบียนแปลงมีหมายเลขสมาชิกหมายเลขแปลง 2จะมีนักส่งเสริมจากทางบริษัทเจเฟสเซกะที่เป็นผู้รับซื้อกล้วยนี่เข้าไปดูแลให้ทุกเดือนให้คำแนะนำทุกเดือน ในขั้นตอนต่อไปก็คือการทำข้อมูลส่งรวบรวมกลุ่มส่งให้กับทางผู้รับซื้อก็คือ ขึ้นทะเบียนแปลงหมายเลขสมาชิกเรียบร้อยแล้ว การ ที่เราจะส่งข้อมูลต่อไปก็คือการตัดปีกล้วยจะต้องส่งข้อมูลเข้ามารวบรวมที่กลุ่มจะได้ส่งต่อที่ ผู้รับซื้อ ผู้รับซื้อจะนำข้อมูลปีไปทำข้อมูลตลาด ก็หมายถึงว่าถ้าเราตัดปี วันนี้นับไปอีก2 เดือนจะได้ตัดเครือแล้วก็จะมีข้อมูลที่ชัดเจนที่ จะทำการตลาดได้แน่นอนครับผม
วันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณพี่คมสันมากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้เรื่องการปลูกกล้วย
ครับครับผมครับยินดีครับ
นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตรงนี้ครับ